สวัสดีครับ อยู่กับผมครูหนึ่งนะครับ วันนี้ครูหนึ่งพามาเที่ยวดอยสะโง้นะครับ บรรยากาศตอนเช้านะฮะ มุมสวยงามมากๆ เลยนะครับ ที่บรรยากาศตรงนี้นะ โอ้โห ทะเลหมอกมีไหม มีนะครับ มีนิดหนึ่งนะฮะ เนี่ย นักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูปบรรยากาศนะครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆ นะครับ ที่ลานดอยสะโง้นะครับ มีจุดกางเต็นท์โฮมสเตย์ต่างๆ เยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ ทะเลหมอกตรงนู้นนะครับ เนี่ยผมถ่ายให้ดูรอบๆ เลยนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายจุดมุมต่างๆ นะครับ เนี่ย แอสดอยสะโง้ตรงนี้นะครับ แต่สวยงามมาก เห็นท้องไร่ทุ่งนานะ และบรรยากาศสวยงามตรงนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศเนาะ ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็กางเต็นท์ตรงนี้นะครับ นะ กางนั่งอะไรมาปิ้งย่างกันนะ เยอะเลยนะครับ เนี่ยคือบรรยากาศนะฮะ เดี๋ยวผมให้กล้องปรับกล้องหน่อยเนาะ เนี่ยฮะ สวยงามมากครับ เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ นักท่องเที่ยวหลากหลายภาคของประเทศไทยนะครับ ก็มาเที่ยวกันตรงนี้นะครับ บรรยากาศตรงนี้นะครับ ก็เป็นทางเข้าตรงนู้นนะ ทางเข้าอยู่ตรงนู้นนะครับ มีจุดชมวิวตรงนู้นนะครับ อันนี้คือบรรยากาศจอดรถจอดข้างทาง มีโฮมสเตย์ อันนี้รีสอร์ทฮักเฮาดอยสะโง้นะครับ แล้วมีดอยสะโง้วิวอยู่ตรงนู้นนะฮะ ดอยสะโง้วิว อันนี้คือตัวชิงช้านะครับ อ๋อ บรรยากาศดีมากๆ ครับ นี่คือ หนูน้อยชนเผ่านะครับน่าจะเป็นอาขานะครับ เป็นชิงช้านะครับ มีสองอันนะครับกับน้องเชอแตมนะครับแฟนผมนะครับ บรรยากาศก็อย่างที่บอกนะครับวิวสวยหลักล้านนี่แน่นอนนะครับ ที่อำเภอเชียงแสนเนี่ยคือดอยสะโง้เนี่ยคือพิกัด จุดแลนด์มาร์คของจังหวัด ของอำเภอเชียงแสนเลยนะครับตอนนี้เราจะพาน้องเฌอแตมไปเที่ยวนะครับ กับบรรยากาศที่วิวสวยๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดู บรรยากาศนะครับ สวยไหมคะน้องเฌอแตม
สวย
สวยนี่ ไปดูจุดชมวิวเนาะ ขึ้นนี่กับแม่เนาะ เดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมนะครับกับน้องเฌอแตมนะครับขึ้น ไปดูจุดชมวิวตรงนี้นะครับ จุดชมเขาว่าดอยสะโง้วิวนะครับ ดอยสะโง้วิว ขึ้นเห็นไหมฮะ เราจะได้เห็นวิวต่างๆนะครับ นี่ มีบรรยากาศนะครับ สวยไหมคะ สวยค่ะ นี่ โอ้โห วิวสวยมากครับ นี่ บรรยากาศนะครับ เนี่ย สวยงามมากๆครับ บรรยากาศนะครับ ที่จุดชมวิว อันนี้คุณแม่กำลังถ่ายกับน้องเฌอแตมนะครับ ไอ้ข้าสวยหน่อยไอ้ข้าสวยหน่อย ไอ้ข้าสวยหน่อยค่ะ โอ้ยวิวสวยมากเลยค่ะยิ้มสวยยิ้มสวยยิ้มสวย <laughs> ยิ้มสวยหน่อยยิ้มสวยหน่อยค่ะ นี่โอ้ยวิวสวยมากเลยน้องเฌอแตม
น้องเฌอแตม
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย บรรยากาศนะครับ
น้องเชอใส่หมวกด้วยเนี่ย
ใส่หมวกด้วยอ่ะใส่หมวกโอ้ยสวยมากเลย ไม่ใส่ด้วยนะ
อ๋อไม่ใส่แล้วนะฮะเฌอแตม
ไม่ใส่นะ
ใส่ดีกว่า
บรรยากาศนะฮะ นี่น้องเฌอแตม ยิ้มสวยหน่อยโอ้ยยิ้มนะ สวยไหมคะสวยไหมคะ นี่ชอบมากเลยค่ะ สนุกไหมคะสนุกไหมคะ สนุกค่ะ เป็นวิวที่สวยมากเลยนะครับ นี่ผมจะพาไปเดินดูจุดมุมนู้นบ้างนะครับ เนี่ย โอ้โหผมว่าสวยเลยเนี่ย บรรยากาศดีมากๆนี่ฮะ โอ้โห เดินมาแล้วเราเห็นไหมเมื่อกี้สมาพาไม้ไผ่ที่เราเชื่อมต่อกันมานะ มันจะ สวยงามมากๆเลย คือมันต่อกันอย่างเงี้ยเราสามารถเดินได้ทะลุกันหมดเลย นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเดินไป ดูแล้วกันฮะเนี่ยเราเดินไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ลมเย็นมากเลยนะครับ ลมเย็นมาก เราจะเห็น มุมต่างๆ ของรอบดอย จุดชมวิวของดอยสะโง้ตรงนี้นะครับ บรรยากาศตรงนี้ ไม่รู้ว่าลมจะเข้ากล้องหรือเปล่าเนาะเข้าเสียงหรือเปล่า นะครับ เนี่ยเห็นท้องทะเล เขาเรียกว่าท้องทะเลทุ่งนา นะครับ วิว แล้วก็นักท่องเที่ยวที่ตั้งเต็นท์กันนะครับ ตั้งเต็นท์ตรงนี้ นี่ สวยครับ นี่ อันนี้คือจุดชมวิว นักท่องเที่ยวก็นั่งกันสนุกสนานกันจัง นะครับ เนี่ยคือบรรยากาศ ที่ เนี่ยนั่งตรงนี้ได้หมด ผมว่าวิวดีจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เดิน ไปมุมต่างๆนะครับในตรงนี้ อีกหน่อยก็ผมว่าอีกหน่อยพัฒนาไปถึงตรงนู้นแน่นอน นะครับ วิวสวยต่างๆนี่ เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะเดินดูจุดชมวิวต่างๆ กับสะพานไม้ไผ่ที่ดอยสะโง้ตรงนี้นะครับ นี่ก็เดินไปเรื่อยๆชมบรรยากาศอยากให้ เพื่อนๆนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับที่ยังไม่ได้มานะครับก็ สามารถมาเที่ยวได้ กับตรงนี้นะครับ ลมเย็นมากครับตอนเช้า เย็นจริงๆนะครับ เนี่ยบรรยากาศ ให้ดูครับดูข้างหน้าครับ ดูวิวครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวผมขอปรับกล้องหน่อยเพื่อให้มันแบบว่า ชัดหน่อยนะครับ นี่ มีโฮมสเตย์แบบ บ้านๆแบบไม้ไผ่ นะครับ รายล้อมตรงนี้ ลานกางเต็นท์เยอะนะครับ เยอะมากๆเลย นะครับดูฮะ จุดชมวิวตรงนู้น พยายามถ่ายทุกมุมแล้วนะครับ เผื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวกัน นะครับ แล้วก็มา คิดว่าจะมาตั้งเต็นท์ คิดว่าจะมา นอนโฮมสเตย์นอนรีสอร์ท เขาเรียกว่าโฮมสเตย์แล้วกันเนาะ ถ้ารีสอร์ท ก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ยมีตะข่ายมีอะไร เห็นทะเลหมอกตรงนู้นนะฮะ ไอ้ที่บอกเป็นมุมที่สวยมาก ตรงนู้นอีกมุมหนึ่งนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ มุมตรงนู้นนะครับ จุดชมวิว นะครับ อันนี้คือวิวดอยสะโง้ ตรงนี้เนาะ โอ้ย อันนี้คือจุดชมวิวอย่างหนึ่งคือดอยสะโง้สะพาน สามแผ่นดินนะครับ นะ วิวกับวิวบรรยากาศที่สวยงาม นะครับ มีกระโจมมีอะไรหลากหลายอย่าง สวยงามตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะเดินไปมุมนู้นนะครับ เป็นมุมที่ จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งเนาะ โอ้โหนักท่องเที่ยวถ่ายรูปเยอะมากเลยนะครับ กับบรรยากาศ หลายคนที่มาเนี่ยผมว่า ปลื้มใจแน่นะ มีชุดชนเผ่าด้วยนะครับ ให้เช่านะครับ นักท่องเที่ยวก็นั่งกินกัน มือบัง ตอนนี้ลมแรงมากเลยครับผมรอมือบัง ไมโครโฟนไว้อยู่ว่าเสียงจะเข้าหรือเปล่านะครับ นี่คือจุดชมวิว มิดะ นะครับดอยสะโง้นะครับ ตอนนี้เราจะเดินไปตรงนู้นนะฮะ ดูบรรยากาศ รถจอดเต็มเลยนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วย ดอกไม้ต่างๆนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับเห็นไหมกระโจมนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินสะพานไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ เข้าไปเนี่ยฮะไปชมรีสอร์ทตรงนี้นะครับ ไปดูกันครับ บรรยากาศที่ <laughs> บอกตรงคือดีมากๆครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับวันหยุดวันนี้วันหยุด4 วันเนาะ ใครที่ยังไม่ได้มาหรือใครที่มาแล้วนะครับ นะก็คงจะเห็นบรรยากาศถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวหลายๆคนแล้วนะครับ เนี่ย แต่วันนี้ผมจะถ่ายให้ เพื่อนๆให้เราดู หลายๆคนให้ดูนะครับว่า ดอยสะโง้ณปัจจุบันวันนี้เป็นอย่างนี้นะครับ มาให้ดู บรรยากาศแล้วกันเนาะ ปรับกล้องหน่อย อ๋อ มีโฮมสเตย์ด้วย ง่ายๆสบายๆ นักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูปกันนะครับ ไปถ่ายเนี่ย
ทุกคนนะ อ๋อ
มุมสวยมากครับ ตอนนี้ผมจะเดินไปตรงนี้นะครับ โอ้ย สวยมากๆครับ มุมนี้อีกมุมหนึ่งนะครับในมุมตรงนู้นที่เราไปถ่ายตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะฮะอยู่ตรงนู้น แต่มาดูมุมตรงนี้คือสวยมากเมื่อก่อนเป็นไม้ไผ่นะครับ ในตอนนี้คือเป็น ทำเป็นให้มั่นคง นะเสาคือเหล็กและปูนเท นะครับ แต่เมียนมาดอย เชียงโกเหรอ นะครับ แล้วก็ไทยแลนด์ ลาวนะลาว โอ้บรรยากาศ อย่างนี้เห็นเนาะ ทะเลหมอกก็จะครึ้มๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้จะ8 โมงแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆดอยวิวตรงนี้นะครับ ที่เราได้เห็นตรงนี้ คือ ดอยสะโง้นะครับ รีสอร์ทก็ถึงตรงนู้นเลย ถึงตรงนู้นเลยนะครับ มีกังหันด้วย มุมรีสอร์ทต่างๆนะครับท่านผู้ชมคงจะได้เห็นทุกจุดแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวก็ ขับรถมาขึ้นมาเรื่อยๆมาชมวิวบรรยากาศนะครับ อันนี้โดรนนะฮะ นักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูปโดรนนะฮะบรรยากาศ ถ่ายมุมสวยของดอยสะโง้นะครับ บรรยากาศตรงนี้ รับรองจะได้เห็นมุมสวยแน่นอน นะครับ นะฮะ ดู อ๋อ มุมตรงจุดนี้นะฮะนักท่องเที่ยวส่วนมากจะมาถ่ายจุดแลนด์มาร์ค แอดดอยสะโง้นะครับ ตอนข้างก็จะมี โลชิงช้านะครับ แล้วสเตย์จะเล่นรถชิงช้าเลยคะ
มาถือกัน เอาหมวกกัน จะนั่งก็
นั่งเรารถใช้ไหมคะ
เต็มจะนั่งกับลูก
ตัวนี้คือฮะ ตัวนี้คือกระโจมนะครับ ที่นักท่องเที่ยวที่มานอนดอยสะโง้นะครับ และบางจุดก็มี เต็นท์นะครับ ที่นอนพักกันที่ดอยสะโง้ นะครับ ครับนี่คือบรรยากาศนะครับใน จุดชมวิวของดอยสะโง้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เคยมาหรือเคยมาแล้วนะครับณวันนี้ผมถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้ เลือกชมกันนะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศ แล้วก็ก่อนที่เราจะมาเนี่ยเราควรเตรียมอะไรบ้าง เรามาดูมุมต่างๆ เราจะนอนรีสอร์ทจะนอนตั้งเต็นท์เราจะหรือจะมาเที่ยว วันนี้ผมมาเที่ยวตอนเช้านะครับเพราะบ้านผมอยู่ใกล้นี้เองนะครับ ผมก็เลยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ กับบรรยากาศตรงนี้เนาะนะเห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมอยู่จุดชมวิวตรงนี้นะครับ จุดชมวิว ที่เราจะได้เห็น ทั่วๆของบรรยากาศนะครับ นะ มีรีสอร์ท มีกังหันลม มุมต่างๆในตรงนี้นะครับ ใครที่ ยังไม่เคยมา ผมแนะนำให้มาเที่ยวครับ ตอนนี้อากาศดีมากๆเลยนะครับ จะมานั่งกางเต็นท์แนะนำนะ ให้มาเป็นทีมเป็นกลุ่มๆเพื่อนนะครับ จะดีมากๆ เพราะว่า นั่งเต็นท์นอนเต็นท์หรือ ถ้าเป็นคู่เอาง่ายๆให้เป็นคู่ให้นอนรีสอร์ทเนี่ยเห็นตรงนู้นนะครับเห็นตรงนู้นเหมือนตรงนู้น รีสอร์ทตรงนู้น แต่ถ้าเป็นมาเป็นทีมเนี่ยให้นอนเต็นท์ดีกว่า เพราะว่าบรรยากาศมันได้แน่นอนนะครับ โอเค วันนี้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ เจอกันทริปหน้า ฝากกดติดตามช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากินด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไปถ่ายบรรยากาศ ที่เที่ยวที่กินที่อะไรต่างๆ ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ